เลยขึ้นทางขึ้นมาแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
โอ้ใกล้ถึงแล้วเนาะโอ้โหดีใจมากเลยครับ
ใกล้ถึงแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
ศาลาสังโฆก็มองเห็น
นี่ครับ ทางขึ้นนะครับ สูงชันมากเลย
หันไปดูข้างหลังดูประธานโทษนู่นคืออะไร
1,500 ขั้นครับ
ดอยอินทนนท์นั่นน่ะ
บันได พระอาจารย์บอก
สวยมาก
ไหวไหมครับคุณย่าชี
ไหวค่ะ
สู้ๆนะครับสู้เป็นกำลังใจให้ครับ
ดอยอินทนนท์สวยมากเลย
เหรอ
โอ้โหสวยมากเลยครับวิวตรงนี้ คุณยายนะครับสู้ๆนะครับ ศรัทธาไม่แรงกล้าขึ้นไม่ได้นะครับ วัดนี้นะครับ นี่ครับ
สูงมากชันมาก
ทั้งสูงทั้งชันเลยนะครับนี่ ผมขึ้นมาได้ดิผมหอบเลยนะครับเนี่ยคุณย่าอาชีก็ตามมาแล้วครับคุณย่าอาชี โอ้โหคุณย่าอาชียังยิ้มละลื่นเลยนะครับ เก่งจริงๆนะครับคุณย่าคุณยาย
ค่ะเพราะเราเคยขึ้นเขา
ครับโอเคครับสู้ต่อไปครับ นี่ครับกว่าจะได้ภาพ ความสวยงามนะครับ นี่ต้องใช้ความศรัทธาความแข็งแกร่งของร่างกายจริงๆนะครับถึงจะขึ้นมาได้ นี่ครับ ทางขึ้นชันมากนะครับ นี่ครับ ทั้งสูงทั้งชันมาก
ถึงแล้ว
หอบเลยครับ หอบรับประทานเลยครับ นี่ครับยูทูบเบอร์ก็เอาที่เสกไปแล้วครับเนี่ย <laughs> น็อกแล้วครับ นี่ครับชาวบ้าน ขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับ
สบายดีนะ
ส่วนยูทูบเบอร์ของเรานี่หอบรับประทานกันเลยครับ
ชิลมากเลยนะ มีหน้าตานี่แบบว่าชิลมากเลย
นี่พี่โจนะครับ
10 ชั้นไหม
โอ้เหนื่อยเลยนะครับ
ต้องขึ้นไปบ้าน
ทั้งโจทั้งโจ้นะครับมาด้วยกันนะครับโจโจ้
ใช่ครับโน่นครับไปเจ็ดกษัตริย์ด้านบนครับผมไปอีกไอ้ไกอีด้วยนะน้องๆ
ดูน้องๆดูน้องๆจากเต่างอยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับไอ้ไก่
น้องๆนะครับยังสาวๆเลยครับยังหอบเลยนะครับเนี่ย
ไอ้ไก่ channel นะครับ
ไม่มีใครเหนื่อยเลยนะครับขึ้นมานี่ครับ
ดูหน้าน้องเขาแบบไม่มีใครเหนื่อยสักคนเลย
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่มีใคร
จะหายใจแรงก็เดี๋ยว
รู้สึกเป็นดา
ไม่เหนื่อยจะหายใจแรงเลย
เพราะว่าบรรยากาศไม่ถ่ายเทเนาะ
เดี๋ยวไปดูใน YouTube ได้ครับ
โอเคค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องของ พี่ด้วยนะครับธนวัฒน์ Channel
ช่องพี่ไอกาอีนะน้องจำง่ายครับจำง่าย
สนับสนุนสปอนเซอร์ก็ยินดีนะคะ
ได้ อาตมาก็เลยบอกว่าไม่ยาก
นี่คือ
ผมมีวิธี
วัด
งั้นมอบให้ท่านไปเลย
ถ้ำผาป่อง
อาตมาก็จัดการเตรียม
ลุงพลได้ขึ้นมาข้างบน ป้าแตนลุงแล้วก็
ท่านบอกว่าอย่างน้อย7 วันพระองค์นี้จากภาคล่างจะขึ้นมาที่นี่ได้
อีกหลายๆท่านนะครับ
พอมาถึงวัดจริงๆใช้เวลาเท่าไหร่ใช้ได้ดู เคยเล่าให้ฟังกันอยู่ที่ท่านข้างล่าง 30 นาที คนที่อยู่ตรงนี้คนเฒ่าคนแก่น้ำตาไหลมันเกิดปิติเกิดอะไรขึ้นเป็นอัศจรรย์จริงๆเป็นภาพที่อาตมาว่าถ้ามียูทูบเบอร์ถ้ามีภาพถ่ายตอนนี้โอ้โหจะสุดยอดเลยมันไหลจริงๆนะมันเกิดมันสะอื้นขึ้นมาเนี่ยมันไม่ต้องไปห้ามเราก็เห็นขึ้นมาวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาและทีนี้มีคนโจงกระเบนขึ้นมานะจับมือกันกับดันดันขึ้น อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ กตัง สัพพังอปราทัง ธรรมตุโนพันเต พุทเทปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ธรรมตุโนพันเต หน้า และที่ลับหลัง ด้วยเจตนาก็ตาม ไม่เจตนาก็ตาม ขอจงเป็นอโหสิกรรม ขอองค์พระพุทธปฏิมา อันเป็นองค์แทน ขององค์พระบรมศาสดา ด้วยธรรมานุภาพ ด้วยสังฆานุภาพ เหล่านั้น จงมาปกปักรักษา วางตรง หน้าลำโพงก็ได้ อธิษฐานดีๆจับพร้อมกันอธิษฐานแล้วก็ไปวางบูชา สักการะจับไปก่อนอธิษฐานดีๆให้จิตแน่วแน่มั่นคงเกาะกัน ถ้าปรารถนาอะไรก็ให้รวดเร็วเหมือนหลวงพ่อขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างๆ เอาอันนี้ยกขึ้นไปทางโน้นไปวิหารหลวงพ่อเจกษัตริย์ตัวนี้ เอาไป ลูกหลานก็ถ่ายรูปไปเลยที่ระลึก
น้องๆ จากเตางอยพิทยานะครับ มาร่วมกับลุงพลครับ
ถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก วัด ประมาณที่สำคัญที่ศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้เรากำลัง ลงครับ
ขึ้นครับ
ตอนนี้ขึ้นเนาะตอนนี้ขึ้น แต่มันเป็นขาที่เราจะลงกันนะครับ
อันนี้เป็นสถานีที่สองเขามาดูคนมาดูแม่ทั้งผู้ใหญ่จอยมาดูอาจารย์ทำไว้ใน
เอาเราจะขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
2 ปีเดินมาได้ปีเดียวแล้วก็ปิด
ชั้นหนึ่งนะครับผม
เปิดมาได้ปีเดียวอาจารย์ก็ปิดแล้วเมื่อยทำผู้เดียว
เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ พระอาจารย์พาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ
มันต้องตั้งคอมพิวเตอร์
หลังจากที่เรา ไป
ตั้งคอมพิวเตอร์ไว้แล้วอาจารย์
โอ้ด้าน
กราบไหว้พระกันเนาะ
ไม่อยู่ก็คอมพิวเตอร์มาทำงานแต่ก่อน ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วอาจารย์จัด รายการอยู่ประมาณ30 นาที
ข้างบนนี้ยังไม่มี
แต่ละวันนอกนั้นก็
บันไดนะครับ
นะครับ เดินมานะครับ
ความสูง เท่าไหร่เนาะ
เดินขึ้นมาข้างบนนี้เย็นมากเลยนะครับ
ในห้องเข้า
บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้ของเขาออกหมดโดนโจรกรรมเขามางัดเอาของอาจารย์ก็เลยขนลงไปหมดเลย
นะครับลุงพล
ถ้าเปิดเข้าไปดูจะเห็นพระพุทธรูปแค่สององค์แล้วนอกนั้นก็
ลุงพลยังไม่หอบเลยครับ แข็งแรงมากๆเลยลุงพล
มันมาโจรกรรม โดนงัดแงะ
โอ้ลุงพลเห็น
ทีนี้แล้ว ทำพิธีด้านหน้า
รูปปั้นพญานาคครับ
พิธีด้านหน้า
ก็เลย
พ่มดอกไม้เรา
หยุดุดูครับ
ใช้พุ่มดอกไม้นะครูบา รังธูปเทียนนี้เขาบอกเอาบอกใช่
ลุงก็ เอารูป
เอา
ปั้นพญานาคขึ้นมาครับ
ธูปเทียน
อันนยาอะไรนะ
เห็น
ฟ้าทลายโจร
รูปปั้นจมอยู่กับดิน
ฟ้าทลายโจร
ก็เลยเอาขึ้นมาครับ
เจดีย์อุทยรัตนเจดีย์เก่าสิทธิ์เรียงตาสวยงาม ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลย
นี่ครับข้างบนนี้สวยมากเลยนะครับข้างบน อุทัยรัตนเจดีย์นะครับสร้างเมื่อเดือนตุลา ปีพุทธศักราช 2537 เสร็จเมื่อเดือนตุลา 2538 ครับ
สร้างปี 37 เสร็จปี 38สร้างเสร็จปี38
สร้าง 1 ปีครับ สร้างเสร็จภายใน 1 ปี สวยงามมากครับ
บรรจุ